สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก หมู่นี้ฝนตกทุกวันนะครับ ผมต้องเดินทางมาจันทบุรี เพื่อจะมาในพิธีเปิดพระบรมราชินียานุสาวรีย์ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีรัชกาลที่เจ็ด ที่สถาบันราชภัฏ รำไพพรรณี ซึ่งเป็นวังสวนบ้านแก้วเดิม ของพระองค์ท่าน ท่านที่ติดตามรายการครอบจักรวาลก็คงจะได้เห็น พระบรมรูปที่ประดิษฐานอยู่บนแท่นฐานอย่างเรียบร้อย แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำพิธีเปิด ในวันพรุ่งนี้นะครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนิน จากกรุงเทพ โดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง มาทรงกระทำพิธีเปิดพระบรมราชินียานุสาวรีย์ ในเวลา เก้านาฬิกา ซึ่งผมจะต้องล่วงหน้า <coughs> ไปรับเสด็จและไปร่วมในพิธี เพราะว่าสวนบ้านแก้วนั้น เป็นสถานที่ที่ผมได้ถวายการรับใช้ ของ สวนนี้มาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เรื่อยมา มีครอบมีครัวก็ที่นั่น แล้วก็ผลิตผลก็คือหมึกแดงกับพันเอกหม่อมหลวง ผา เพิ่มวุฒิ สวัสดิวัตน์ ก็ผลิตจากที่นั่นแหละครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องไปร่วม ในพิธี โครงการสร้างพระบรมรูป เพื่อประดิษฐานเป็นพระบรมราชินียานุสาวรีย์นี้ ทางสถาบันราชภัฏได้มีโครงการตั้งแต่ยังเป็นวิทยาลัยครูรำไพพรรณี ก่อนที่จะสถาปนาเป็น สถาบันราชภัฏ เป็นโครงการที่คิดกันมา จนกว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ เป็นเวลาถึงสิบปีเศษ บัดนี้ก็ได้มี พระบรมรูปประดิษฐานอยู่ให้ผู้ซึ่ง รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแก่ชาวเมืองจันทร์ และผู้ที่ผ่านไปมาตลอดจนนักศึกษาครูบาอาจารย์ ได้ถือเอาเป็น ที่เคารพ บูชา และสักการะ ที่เมืองจันทร์นั้น มีความสำคัญมาก ผมไปเมืองจันทร์แล้วต้องระลึกถึง อะไรแต่อะไรหลายต่อหลายอย่าง โดยเฉพาะอาหาร ของดั้งเดิมของเมืองจันทร์นั้นก็คือหมูชะมวง หมูชะมวงนี้ เป็นของจันทร์แท้ๆต่อไปก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลียง ใส่เร่วหอม ซึ่งเป็น สมุนไพรอย่างหนึ่ง ที่ทำให้รสชาติ ของน้ำซุป มีความหอม ชวนรับประทาน เร่วหอมนี้จะ มีปลูกอยู่บนเขาสูงๆอย่างเช่นเขาสอยดาว เป็นของป่า ที่ชาวบ้านจะเก็บลงมาขาย ยังไม่ทราบว่ามีการเพาะปลูกหรือไม่ เพราะสมัยที่ผมอยู่ สถานีเกษตรที่ พลิ้ว ก็ไม่มีเร่วหอมเป็นของป่าโดยแท้ เนื้อเลียงนั้น ก็เช่นเดียวกับแกงเลียง เป็นตัวสะกดด้วยตัวลอลิงไม่ใช่ตัวรอเรือ ถ้าตัวรอเรือมันจะเอาเนื้อมาเรียงกันเป็นชิ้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 น คำว่าเลียงนี้ก็คือ การทำน้ำแกงชนิด ชนิดหนึ่ง เป็นน้ำแกง ที่หอมหวนชวนรับประทานไม่ว่าจะเป็นแกงเลียงหรือเนื้อเลียง นี่เป็นของประจำ ของจันทบูรณ์ อีกอย่างหนึ่งคือก๋วยเตี๋ยว ผัดไทย ใส่ปูม้า นี่ก็ของจันทบูรณ์แท้ๆเลยทีเดียวครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวที่เรียกกันเส้นจันทร์เส้นจันทร์นะท่านทราบหรือไม่ ว่า มีที่มาจากตำบลบางกะจะ ตำบลบางกะจะ อำเภอท่าใหม่ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพลตำรวจเอกประเสริฐรุจิรวงศ์ ท่านเป็นคนจันทร์และเป็นคนบางกะจะนี่แหละครับ ที่บางกะจะนั้น มีชื่อเสียงในการทำ ก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยว ที่เมื่อเอามาแช่น้ำแล้วผัดเข้า จะได้เส้นก๋วยเตี๋ยวที่นุ่มนวลเหนียว ไม่ขาดง่าย และก็มีรส โอชะ เช่นเดียวกับอำเภอปักธงชัยมีเส้นหมี่ที่เรียกว่าหมี่ตะคุ หมี่ตะคุนี่จะเส้นยาวไม่ขาดง่ายเหนียวนุ่ม เอามาผัด เป็นหมี่พิมายหมี่โคราช อร่อยจนฝันถึงทีเดียวหรอกครับ ของดีของเมืองจันทร์นอกจากผลไม้ยังมีอะไรต่ออะไรอีกหลายอย่าง โดยเฉพาะของทะเล เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นหมึกแดงเข้าไปที่ ขลุง ซึ่งมีรอยเท้าผมเหยียบไว้ ตั้งแต่หมึกแดงยังไม่เกิด ในเมืองจันทบูรณ์นี้ ถ้าจะมีรอยเท้าปรากฏอยู่นี้ ก็จะมีรอยเท้าผมปรากฏอยู่มากมายหลายต่อหลายแห่ง รวมทั้งชายแดนที่ติดกับเขมร ชายแดนอำเภอโป่งน้ำร้อนที่ติดกับ ทางด้าน เขมรที่อำเภอไพลินของเขมร นี่ของอร่อยอร่อยนี้มีหลายต่อหลายอย่างนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องผลไม้พวกเงาะทุเรียนมังคุด ผมไปคราวนี้ก็ จะต้องไปรับประทาน ปลาไหลผัดเผ็ด ที่ร้านจันทรโภชนา เขามีหลายต่อหลายอย่างนะครับที่เป็นไก่ ผัด สมุนไพร ผัดกับดูเหมือนจะผัดกับ อะไรกระวานหรืออะไรเนี่ยนะครับ จะต้อง ไปดูมาแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟัง ส่วนท่านที่ อยู่กรุงเทพตอนนี้ กลางวันท่านจะไปรับประทานอะไร ผมได้รับทราบมาว่าเวลานี้ ที่หัวเส้งหง ปากซอยหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือร้อยเอ็ด หรือบางคนเรียกว่าร้อยหนึ่งวัดธรรมมงคลนั่นนะ มีร้านหัวเส้งหงสาขา สุขุมวิท เปิดอยู่ คุณ วราพร หรือเจยุ บอกกับผมว่า ไม่เห็นไปที่นั่นเลยเวลานี้มันเข้าที่เข้าทางแล้ว เด็กที่มันยังเงอะงะกำลังสอนกันอยู่ในเรื่องการบริการ ตลอดจนอาหารที่ออกช้าหน่อย เพราะว่ายังไม่คล่องมือ ตอนนี้เข้าที่เข้าทางแล้ว ก็ขอเชิญไปดูอีกทีหนึ่งในฐานะที่ผมเป็นคนไปเปิดร้านนี้ และก็ขายดิบขายดี ทำให้คนที่อยู่ทางด้านตะวันออก ไม่ต้องถ่อร่างเข้ามาจนถึง ต้นตำรับหัวเส้งหงที่ ถนนเยาวราช พูดถึง หัวเส้งหงนั้นหูฉลามยอดเยี่ยมที่สุด ผมได้เรียนให้ท่านรัฐมนตรีสุวัฒน์ลิปตพัลลภ ได้ทราบว่า ถ้าจะรับประทานหูฉลามที่อร่อยหูฉลามน้ำข้นนะครับ ให้มาที่หัวเส้งหง ที่เยาวราช ถ้าท่านมาจากวงเวียนโอเดียน เลยทางเข้าถนนแปลงนามไป ท่านก็ชิดขวาไว้ เลยมาหน่อยเดียวเท่านั้นท่านจะเห็น หูฉลาม หูเบ้อเร่อเลยเป็นครีบนะนะครับแต่เราเรียกว่าหู ไม่ได้เกี่ยวกันเลย ไปเรียกหูได้ยังไงมันเป็นครีบเป็นกระโดงหาง แขวนอยู่หน้าร้านเป็นเครื่องหมายว่า นี่คือหูฉลามฮั่วเซ่งหง ก็ได้เรียนให้ท่านได้ทราบแล้ว ถ้าท่านอยากจะรับประทานบะหมี่เป็ด ที่อร่อยอร่อยเส้น เหนียวนุ่มแล้วก็เล็กราวกับฝอยทอง ก็ไปได้ตอนกลางวันนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าที่หารับประทานลำบากนัก เป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้าแบบเนื้อหมักแบบกวางตุ้ง ก็จะมีขายที่นี่ รวมทั้งหูฉลาม ขาห่านตุ๋น ที่อร่อยอร่อย ที่ฮั่วเซ่งฮงเขาไม่ได้ขายเป็นชุด แต่ที่ปากซอยหนึ่งศูนย์หนึ่งนั้นเขาขายเป็นชุดนะครับสนนราคา สองร้อยกว่าบาทสองร้อยสี่สิบบาทท่านสามารถที่จะรับประทานได้อิ่มเลยทีเดียว ส่วนที่ฮั่วเซ่งฮงนี่มีอาหารให้เลือก สารพัดสารเพครับ ผมไปสิงคโปร์กลับมา ก็ได้ไปรับประทานอาหาร อย่างเช่น บากุเต ของร้านอาวาที่อูทรัมพาร์ค ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ ผมว่าหู บากุเต ที่ สุไหงโกลก อร่อยกว่า แทบเรียกว่าไม่ติดฝุ่น ที่สุไหงโกลกเขาใส่ หม้อดิน มีอะไรต่ออะไรหลายต่อหลายอย่างไม่ต้องแยกมาเป็นทั่วถ้วยทั่วถ้วยถ้วยถ้วยเหมือนอย่างที่สิงคโปร์ ของเขาจะรวมมามีทั้งกระดูก มีทั้งเห็ดเข็มทองเห็ดหอมแน่เห็นไหมครับเห็ดกระดุมหรือชัมปิญญอง แล้วก็มีหอยที่เรียกว่า Pacific clam หอยซึ่งมีเนื้อเหมือนกับเป๋าฮื้อแต่สนนราคาถูกกว่าเป๋าฮื้อสักสิบเท่านะ คือกระป๋องละสองร้อยยี่สิบแต่ถ้าเป็นเป๋าฮื้อแท้ๆกระป๋องละตีซะว่า สองพัน สามพัน รสชาติคล้ายๆกัน เข้าใส่ลงไปด้วย อร่อยอร่อยเป็นอันมากเลยทีเดียว พูดแล้วยังอยากจะรับประทานอยู่ครับ ก็ ต่อจากนั้นก็ไปกิน ร้านอาหารที่ในโบสถ์ เป็นโบสถ์เก่าเขาดัดแปลงเป็นสวนอาหารร้านชื่อว่า Chimes เอ้ยที่ตรงนั้นเราเรียกว่า Chimes ตัวภัตตาคารชื่อว่า Lee Garden ขายพวกของเป็นๆทั้งหมด ไม่ว่าจะกุ้งหอยปูปลาเขาขังไว้ในตู้ไอ้หมอนั่น ว่ายอยู่ แล้วก็เราเอาจับเอามาเป็นภักษาหารใช่ อีกแห่งหนึ่งก็คือ ที่ตรงบารู เป็น ศูนย์อาหารแบบของ คนสิงคโปร์ ถ้าพูดภาษาจีนไม่ได้ รู้สึกว่าต้องชี้ๆเอาแต่ถ้าพูดได้ก็จะได้รับประทานอะไรอร่อยอร่อยอย่างเช่นหมูกรอบ หมูกรอบเป็ดย่างที่ตรงบารูอร่อยจริงๆครับ เป็ดย่างนั้นจะสู้โตเป็ดย่างของผมไม่ได้หรอก โตเป็ดย่างที่ ตรงซอยยี่สิบบางโพเนี่ย ถนนประชาราษฎร์เนี่ย สายสอง โตเป็ดย่างกินดิบเลยทีเดียวครับเพราะมันอร่อยอร่อยจริงๆ แล้วก็มีร้านที่ไป รับประทานกันอีกที่คาร์ลตัน เป็นอาหารจีนอีกแล้วครับมีหอยที่เรียกว่าหอยไม้ไผ่ ยาวเลยตัวยาว เหมือน เอาไว้ในกระบอกข้าวหลามผ่าครึ่ง แต่เป็นหอยแท้ๆยาวประมาณแค่ นิ้วนิ้วเนี่ยประมาณนิ้วชี้ได้ฮะทั้งนิ้ว นั่นก็อร่อย มีสเต็กที่ดี ที่มอร์ตัน อยู่โรงแรมโอเรียนเต็ล เหมาะสำหรับผู้ที่มีรสนิยมสูง เพราะของทุกสิ่งทุกอย่างเขาสั่งมาจากเมืองนอกเมืองนาทั้งสิ้นเลย นี่พูดถึงสิงคโปร์นะครับ ย้อนกลับมาเมืองไทยวันนี้ตอนกลางวันไปรับประทานอะไร ก๋วยเตี๋ยวดอกรัก เชิงสะพานพระนั่งเกล้า ที่ท่านรู้จักดี ตอนนี้เขาไปได้ที่ใหม่ ขยับออกมาจากที่เดิม ซึ่งอยู่หน้าวัด ออกมาประมาณสองเสาไฟฟ้า อยู่ทางด้านซ้าย มีที่จอดรถ ยาวเหยียด ริมถนน แล้วก็เป็นร้าน สองคูหา สะอาดสะอ้านตอนนี้ หาบก๋วยเตี๋ยว เตาสำหรับผัด ผัดไทยอยู่ข้างนอก กลิ่นไม่รบกวน มีแต่กลิ่นหอมหวนเมื่อเขาทำเสร็จแล้ว ก๋วยเตี๋ยวดอกรักย้ายมานะครับ ยัง อร่อยอร่อยเหมือนอย่างเดิม เมื่อวัน พฤหัสที่แล้ว ผมไปถ่ายรายการ พ่อลูกเข้าครัว ผมก็ไปแวะไปรับประทาน ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก แล้วก็ ผัดไทยที่ร้านดอกรักก๋วยเตี๋ยวดอกรัก จนอิ่มหนำสำราญแล้วก็มาออกรายการเพราะว่า สตูดิโอของบริษัทถนัดศรีแอนด์ซัน แอนด์คอนซัลติ้ง ของหมึกแดงนี่นะครับอยู่ตรงนั้น เหมาะที่สุดเลย เดือนหนึ่งยังไงยังไงเราก็ไปรับประทานก่อนที่จะเข้ามา เข้าฉาก นี่ก็เป็น ที่สำหรับไปรับประทานอีกแห่งหนึ่งนะ ตอนต่อมาเนี่ยนะฮะ เราก็ จะไปไหนดี ไปไปมามาก็มานึกถึงว่า ไปกินญี่ปุ่นก็ได้ อาหารญี่ปุ่นที่ว่าแพงนักแพงหนาเนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับคุณภาพ รสชาติ และสนนราคาแล้ว ที่ฮานายา ตรงสี่พระยา ยังครองความเป็นหนึ่งอยู่ พ่อครัวคนเก่าคือมิจัง ก็ยังอยู่ที่นี่ มีลูก จนโตบวชได้ นี่เพิ่งจะสึกออกมาก่อนเข้าพรรษาเพราะเขาบวชนอกพรรษา ที่ฮานายานี้ก็ดี ไปที่ไหนอีกล่ะ ถ้าท่านจะไป ไปตรงนั้นดีไหมครับออกไปนอกเมืองหน่อย ไปนครชัยศรี ไปรับประทานร้านติ๊กโภชนา อยู่ที่ตลาดนครชัยศรี ไม่ต้องเอ่ยมากครับ รู้จักดี พอวันอาทิตย์นี่แหมแน่นจนกระทั่งหลามล้นออกมาถึงข้างนอก เป็นร้านที่ ท่านรัฐมนตรีท่านผู้บริหารราชการแผ่นดินใหญ่ๆโตๆนิยมมารับประทานกันที่นี่ครับ รายการพ่อลูกเข้าครัวนั้น หมึกแดงเขา ทำ ขนม ทำแป้งสำหรับชุบพวกพืชผักต่างๆ เป็นแป้งที่ ตีแล้วมันฟู ทำให้ทอด ออกไปแล้วเนี่ยมันมีความกรอบมีความนุ่ม อร่อยอร่อยมากกรอบนอกนุ่มใน ผมก็ทำต้มผู้กอง ซึ่งขอเรียนว่า ต้มผู้กองเนี่ยนะครับ ผมเคยทำเมื่อหนุ่มๆไม่รู้จะมีกับแกล้มอะไร ไปกับพี่วิชาซึ่งเป็นผู้กองตำรวจอยู่ที่โพธิ์ทอง นี่สักสามสิบปีก่อน แล้วนะครับ เราก็ ไปเอาหัวน้ำชายคือผักดองกระป๋องเนี่ยนะครับไม่ใช่ซีเซ็กชายนะ ผักดองที่เป็นหัวหัว แล้วก็เอามา สับมาเอาหมูหมูหมูเนื้อหมูเนี่ยสับเข้า ตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยเคล้าเข้าไป จากนั้น เอาน้ำปลาใส่ลง แถวโพทองนั้นปลาสร้อยชุม เขาก็จะทำน้ำปลาปลาสร้อยเราก็เอาน้ำปลาปลาสร้อยนี่แหละครับ เคล้าไปกับเนื้อหมู ตั้งน้ำให้เดือด เอาเจ้าหัวนำชัยนั้นหั่นเป็นชิ้นๆใส่ลงไปก่อน จากนั้นก็พอน้ำเดือดก็ จัดแจงปั้นหมูออกไปใส่ลงไปเป็นก้อนๆไม่ต้องเล็กไม่ต้องพิถีพิถันนะครับใส่ใส่ใส่ลงไป เพราะประเดี๋ยวเราก็จะกินแล้ว แต่อย่าใส่ลงไปทั้งก้อนใหญ่เบ้อเร่อล่ะ ก็ใส่ไปอย่างพอดีคำขนาดหัวแม่มือนะกำลังดีแล้วก็บุบพริกขี้หนู เป็นอันมาก ใส่ลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา ถ้า ไม่เปรี้ยว ก็บีบมะนาวสักนิดหนึ่ง ปรากฏว่า เมื่อตอนที่ผมทำเสร็จคนที่ได้ชิมบอกโอ้โห ของมันทำง่ายๆมองข้ามไปได้ ก็เรียนว่า ถ้าท่านไม่ไปไหนนะครับ ลองทำต้มผู้กอง คือผู้กองวิชาเนี่ยนะครับ ตามตำรับที่ผมว่ามานี้ ไปที่ไหนก็ได้ไปซื้อไอ้นี่มา หัวนำชัยผักดองตรานกคู่ แล้วก็แกะฉลากออกมา เขียนชื่อส่งมายัง ที่ที่ไหนล่ะ ที่หมึกแดงหรือที่ไหนก็ไม่ทราบเพราะมีการจับ ทอง หนักสิบบาทหนักสองบาท จับทุกเดือนครับ ถ้าเราอยากได้ทองไปซื้อนี่มาซื้อหัวหัวนำชัยมา แล้วก็มาทำต้มผู้กองอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ ทำใช้วันนี้แหละครับ ถ้าเด็กกิน ก็อย่าใส่พริก ให้เขากินเป็นต้มจืดกับหัวน้ำชัย ถ้าผู้ใหญ่กิน ตอนนี้ปรุงให้มันเปรี้ยวจีเผ็ดโจยังไงก็ได้ ขอเรียนว่า ควรจะรับประทานเวลาเราดื่มเหล้ามาหนักๆเช้าขึ้นมีอาการสวย ซดไอ้เจ้านี่เข้าไปค่อยๆซดนะครับอย่าซดแรงประเดี๋ยวจะสำลัก ไอ้อาการสวยจะหายไปเป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียวล่ะครับ วันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ